ผัดเครื่องแกงปลาหมึกสดๆค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ผัดเครื่องแกงปลาหมึกใส่ถั่วฝักยาวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดพริกแกงปลาหมึกนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ จะมีพริกแกงนะคะพริกแกงตำเองนะคะ แล้วก็จะมีกะปิกุ้งค่ะ ปลาหมึกสดๆ ขั้นตอนแรกก็ผัดกะปิกับพริกแกงก่อนนะคะ ปลาหมึกใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำปลาค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ ตามด้วยรสดีค่ะ ปรุงรสตามชอบกันเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหน ใส่ถั่วลงไปได้เลยค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ผัดต่อจนกว่าจะปลาหมึกกับถั่วจะสุกนะคะ ปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ เอารสชาติที่เพื่อนๆชอบกัน เค็มหวานนิดๆ อร่อย ปลาหมึกสดๆค่ะ ผัดเครื่องแกงใส่ถั่วฝักยาว เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดผัดพริกแกงปลาหมึกถั่วฝักยาวนะคะ